จุกกูว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วครับผม ออนิว 2.5 ยีราฟซิ่งละลอชม งวดผ่อน 9,000 บาทต่อสัญญา แม็ก TE 37 ยางลายไฟเทพๆเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ฝนมันตกมันลุยขี้ตมมากครับพี่น้องครับผม ตัวยกสูงจัดทรงยีราฟคำซี่ พวงมาลัยนาดีกุญแจรีโมท วัดบูทไม่หน่อยๆแสนซีหัวเกียร์ซิ่งลอลอโอ้โห เสียงหวานหวานๆเบาะแต่งด้วย เบาะซิ่งด้วย ฟังเสียงหน่อยหนึ่ง โอ้โห โอ้โห กระบะไลนงไลเนอร์เดิมๆ รถไม่เคยบรรทุกของหนัก รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะครับ เสี่ยยะรับประกันให้ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพ สามารถซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้พี่น้องไม่ต้องเดินทางมานะครับเฮ็ดสัญญาหอดบ้าน